รู้ไว้ไม่เสียสิทธิ์ หลายคนอาจไม่ทราบในเรื่องนี้ สามีและภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ภรรยาถือว่าเป็นบุคคลภายนอก เช่น ในกรณีที่สามีเป็นคนขับภรรยาเป็นผู้โดยสาร วันนั้นฝนตกหนักถนนลื่นทำให้รถของพวกเขาพลิกคว่ำลงข้างทาง และทำให้พวกเขาเสียชีวิตทั้งคู่ ในรถคันนี้มีประกันชั้น3 VIP และพรบอยู่ เรามาดูกันว่าพรบและประกันชั้น3 VIP จะจ่ายเท่าไหร่ ในกรณีสามีซึ่งเป็นคนขับถือว่าเป็นฝ่ายประมาทจะสามารถเบิกจากพรบในค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้น คือ ค่าปลงศพ 35,000 บาท และในประกันชั้น3 VIP สามีจะเบิกได้ในหมวดประกันอุบัติเหตุคนในรถ 200,000 บาท รวมแล้วสามีจะสามารถเบิกได้ 235,000 บาท ส่วนภรรยาจะสามารถเบิกจากพรบในกรณีเสียชีวิต 500,000 บาท และในประกันชั้น3 VIP จะสามารถเบิกในหมวดประกันอุบัติเหตุคนในรถ 200,000 บาท นอกเหนือจากนั้นภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียน จะสามารถเบิกในหมวดความรับผิดต่อบุคคลภายนอกได้อีก 500,000 บาท รวมทั้งหมดแล้ว ภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียน สามารถเบิกในพรบและประกันชั้น3 VIP ได้ทั้งหมด 1,200,000 บาท รู้ไว้ไม่เสียสิทธิ์นะคะ ด้วยความห่วงใยจากครูพี่เครือที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ